ชาวราศีกันทุกท่านครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่กับการทำนายดูดวงชะตาของ ท่านในช่วงนี้ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของเดือนมีนาคมอยู่ ท่านจะมีทั้งโชคทั้งลาภสมกับคำว่ามีนา ท่านเคยที่อยากจะได้อะไรท่านก็จะได้มาในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านคิด ที่จะติดต่อเกี่ยวกับในด้านของการงานช่วงนี้ท่านก็จะต้องพบหรือว่าเจอเจอผู้คนอีกมากมาย จะมีกิจการการงานที่ทำอยู่ตลอด มีทั้งงานหนักและก็งานเบาบางทีก็เป็นงานที่เร่งด่วน บางทีอยากจะเป็นงานที่ ลำบากแต่ท่านก็ ต้องพยายามทำ แต่มันก็ทำจนได้โดยที่ไม่มีติดขัดอะไร ทำจนมีความสำเร็จและมีความเชี่ยวชาญ บางท่านนั้นก็เกิดการเบื่อหน่ายงานก็มีบางท่านอยากจะเปลี่ยนงานหรือหางานใหม่ สิ่งนี้ท่านอย่าเพิ่งใจร้อน ให้ท่านตั้งอกตั้งใจทำไปก่อน ก็ขอแนะนำหรือว่าบอกท่านว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยน หรือว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจย้ายงานจะดีกว่าหรือท่านใดที่จะทำการเปิดธุรกิจใหม่ๆหรือร้านค้าใหม่ๆก็ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำจะเป็นการดี ก็ขอให้ท่านนั้นรอไปจนถึงเดือนเมษายน พอถึงเดือนเมษายนในช่วงนั้นก็จะเป็นโอกาสที่ดี ท่านจะทำอะไรก็จะมีผู้คนคอยให้กำลังใจ และจะมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ เรามาดูในด้านของการเงินของชาวราศีกันกันบ้าง การเงินนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะไม่ติดไม่ขัดท่านจะมีใช้มีจ่าย โดยที่ไม่ขาดมือ เงินทองของท่านนั้นก็จะ ได้มาจากการที่ท่านทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่จะมีรายได้เป็นเงาตามตัว ช่วงนี้การพูดการจา จะเป็นเรื่องสำคัญ ท่านพูดดีพูดเพราะ ก็จะเป็นเงินเป็นทองใครได้ฟังก็จะนิยมชมชอบ ดูแล้วเท่ากับท่านนั้นในช่วงนี้จะมีเสน่ห์มาก ในตัวของท่าน ท่านจะเอ่ยปากหรือว่าขอร้องจะมีความสำเร็จอยู่เสมอ ถ้าหากว่าท่านพูดดีก็จะมีผู้คนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ สำหรับรายจ่ายก็จะมีอยู่บ้าง ในช่วงของกลางเดือนนี้ ท่านจะมีรายจ่าย ท่านใดที่คิดที่จะซื้อของใหญ่ๆก็ต้องคิดดูให้ดีๆ ถ้าสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปซื้อ ถ้าหากว่าเราชะลอการซื้อได้ ก็ขอให้ท่านชะลอไปก่อน ถ้าสิ่งไหนจำเป็นก็ค่อยซื้อเอาเข้ามาไว้ ก็ถือว่าภายในช่วงของเดือน หรือว่าช่วงของกลางเดือนนี้ไปจนถึงปลายเดือน แต่ในเรื่องของการเงินนั้นชาวราศีกัน นั้นจะดีในช่วงของเดือนเมษายน ท่านจะมีเงินไหลเข้ามาหาท่าน ทุกช่องทาง บางท่านนั้นอาจจะได้จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนก็เป็นไปได้ ส่วนในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีกันนั้น ก็ จะมีบ้างอาจจะเป็นลาภมาจากลาภลอยหรือการเสี่ยงโชคในเร็วๆนี้ บางท่านนั้นอาจจะ ได้ลาภมาจากเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้อง ก็เพราะว่าดวงของท่านนั้น จะได้ลาภจากคนที่ท่านติดต่อกันอยู่มาตลอด แต่บางครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะได้มาแต่เงิน อาจจะได้ อะไรมาอย่างง่ายดาย ก็มีเช่นได้งานใหม่ๆเข้ามา ได้เข้า หุ้นส่วน หรือว่าถือหุ้นดีๆกับเขาก็มี หรือว่าได้เลื่อนตำแหน่งที่ดี ได้ปรับฐานเงินเดือนใหม่ ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภที่ดีอีกอย่างหนึ่ง ในด้านของความรักของชาวราศีกันนั้น ในช่วงนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่ที่ดีจะเป็นคนที่มีฐานะดี เป็นคนรักจริงพูดจริงและอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ไม่เป็นคนเจ้าชู้เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว ถ้าได้อยู่ร่วมกัน ก็จะ อยู่เป็นสุขจะมีลูกมีหลานและจะมีความอบอุ่นตลอดไป สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วให้ท่าน ระมัดระวังคำพูดคำจาอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง จะพูดจะจาอะไรก็อย่าใช้อารมณ์ค่อยๆพูดค่อยๆจากันและทุกอย่างก็จะกลับมาดีเอง เรามาดูในด้านของสุขภาพกันบ้าง ของชาวราศีกันนั้นภายในช่วงนี้ ร่างกายของท่านนั้นบางท่านนั้นก็ยังแข็งแรงดีอยู่บางท่านนั้นก็อาจจะมีโรคประจำตัว ช่วงนี้ก็ ต้องคอยระมัดระวังอาจจะต้องกลับมาอีกครั้ง ในเรื่องของโรคประจำตัวจะทำให้ท่านนั้นต้องไปพบหมอกันบ่อยครั้ง ถ้าหากว่าท่าน ที่อายุมากก็ให้คอยระมัดระวังในด้านการเดินการเหินอาจจะลื่นล้มลงไปได้การพักผ่อนนั้นก็ขอให้ท่านพักผ่อนให้เป็นเวล่ำเวลา มันตรวจสุขภาพบ่อยๆจะมีการ ปลอดภัยกับตัวของท่าน สำหรับในด้านอุบัติเหตุนั้นถ้าหากว่าท่านใด ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ก็ให้ท่านคอยระมัดระวังให้ดี มิฉะนั้นจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้การสัญจรไปมาก็อีกเช่นเดียวกันให้ท่านระมัดระวังในเรื่องการใช้รถใช้ถนนถ้าหากว่าท่านไม่ประมาทเหตุการณ์เหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นกับท่านได้ คบคนก็ขอให้ท่านระมัดระวังคนอาจจะมีการมาหลอกลวงคนบางคนนั้นจะไม่ซื่อตรงกับเรา เรื่องเงินเรื่องทองก็อีกเช่นเดียวกันอย่าให้ใครมาขอยืมมากนัก ให้ไปแล้วเราก็อาจจะไม่ได้คืนก็ขอให้ชาวราศีกันทุกท่านนั้นระมัดระวังให้ดีในเรื่องของการเงินนี้ สรุปโดยรวมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าชาวราศีกันนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดีทั้งการงานการเงินความรักและโชคลาภในช่วงนี้ยังเป็นโอกาสทองของชาวราศีกันอยู่ ฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ